สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นช่างไฟนะครับ วันนี้ก็ไล่มาไล่ปิดฝารางนะครับ จะเสร็จแล้วครับน้อง ไล่ปิดฝารางนะครับวันนี้ ลากเมนเสร็จแล้วครับ ปิดฝาราง ก็ เหลือท่อนสุดท้ายนะครับ ที่สายผูนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ จบงาน มีนนะครับ เหลือแต่ ชั้นสี่นะครับ ที่ต้องไปเก็บโคนพวก โคมหลอดไฟนะครับ งานหลักๆก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะ เหลือเข้าสายนะครับ น่าจะจบจบได้นะครับวันนี้ครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ช่างต่ายนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ